ไดี๋ยวไกป่ปลาโอ้ยไกป่ปลาเลยนี่สบายดีเด้อืันนี้นีไปเลอะปลาอีเด้อ นี่มาพักอยู่งานพลังน้อยๆเนี่ยแล้วก็สีกำลังสีออกไปเข้าป่าด้อไปว่ามีกระหอกอยู่บ่มีอยังบ่ติดตามไปเนีเด้อสวยติดตามนเนี่ติดตามคอยเด้ไปเพิ่งว่าสีมีอยังบ่สีได้เข้าบ่าสีได้เินข้าป่าบ่เด้อติดตามไปเด้อ นี่เด้อไีทิศใจเด้อใจเด็ดนี้นี่สามีเด้อนี่ได้ไก่ปลาละไดไก่ปลาออกทางนั้นมาแล้วก็มาเหย็นเนี่ยนี่ประมาณนี้แหละนี่เด้อติดตามไปต่อเด้อติดตามเ่าเนื้อเด้อไปใส่ห่อได้ไก่ปลาเด้อได้หนกยังโบซือเด้อ โอ้ oh, man ๆติดตามไปต่อเด้ออีเด้อกับดักยังทําคือๆติดตามไปต่อเด้อสิได้บ่ย่นไปนํากันเด้อโอ้โอ้ <coughs> ไก่ป่าโอ้ยไก่ป่าเลยนี่มันมันมันไก่ป่าตัวนึงละโอ้พูดเลยตัวนี้้ยติดตามไปต่อเลยไก่ป่าไก่ป่านี่มาใส่เหลาเลย Yo Đi tạm بتر ไปยังอีกกระทบเด้อ เขากับมักปีเขาแสร็จเด้อเก็บเขาเนี่ยนำ้ำตาเด้อแสร็อีกหนึ่งเด้อเก็บเขาเนี่ยเอาตาเด้อ กำลังฮ็ดกินเดอ้อกำลังเผาตุกระหอกเผาแล้วจึงเอามาเฮ็ดกินเด้อติดตามไปในเดอ้อเวลากินมันสีแซบจ้ำดลเนะได้หนะลาไล่ตัวอยู่ดิสองสี่สองสี่ห้ากหกตัว ôi được hai bên ăn chăn nắng

Panam tangi hawa si daikim bo Man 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 Kipa de Kipa de โอ้ยามๆตายละตายละมีปลาเด้อนั่นเด้อติดตามไอ้ก็เด้อติดตามเด้อไอ้มี oh, Chị, Ê, chị chị con chạy chị hấp tấp bỡ này chặt tôi nhàng đi đấy con u gặp chạy tôi này tôi nâng vào đấy tôi lạ đấy tụi này chết rồi นี่งามๆเลเด้อเด้อันนี้อันนี้กระหอกเลยนะกระหอกสองสามสี่ตัวเดลยกระหอกอย่างนั้นเอาไปกินหมดแล้วมันมันตีตาไปต่อเลยมนะือแรงเด้อมันแรงเน,นี้ยนะ สีไปยามเห่ยวอีก so ว่า so สิไดปยูบอ่ยามเด้อดิตามไปต่อเด้อพี่น้องเด้อใส่เหี่วเด้อนี่อยู่นี่ดิตกเลยตกเลยตกเลยเด้อพี่น้องเด้อดิอิงตรงนีโอ้เลือกสารจุดดำๆนี่เป็นเหลืองอ่เหลืองเด้อนี่

มีเดือดนี่เืม้องนะงีมีสี่ตัวมีสอสี่มีสีเดือดเงั้ตผู้ตัวหุดเหอตตัวแม่ตัวแม่มาเลยเอาตัวแม่มาเน็กกากมารเอาไปเลี้ยงเจอน่รอเต็มตัวยังาตน้อตัวจ้เจมีลูกเอาน่เจาหัคนหรองเนี่ย ยังสวยนั่งยังกงรกูเดียจสมากสมากสลีเดอเนกะอเอ้วลหมหลเด้อกินข้าวเด้อกินข้าวแล้วกลับบ้านไ้นี่มึงจะมีอย่างกินชิมวชิมดอกกาชิม่าชิดอกกาใช่ที Uhm, มากินมากผิดมากเพดโต้นล่โต้เลยโต้เอยอ้เออต้เลยติดใจมากตัวใหญ่โต้เลี้ยวมากิึเขาด้ถึงเขาแนมได้เี้าแห่งเจ้าหนี้ชี้ชนะชนง